พี่ต้องเสียสละให้น้อง
ฉันคือไททันที่ใหญ่มโหฬารขอบคุณน้องๆที่ กดติดตามช่อง อุ้มกับ ออม จอมไม่ใช่อุ้มกับออม
จอมป่วน
ที่น้องจอมป่วนนั่นเองกดติดตาม
1,100
1,000 ล้านไลค์นะครับขอบคุณนะครับ และผมจะทำวิดีโอที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองคือไททันยักษ์
เอา
หนูเองค่ะ
นั่นเอง ไททันยักษ์คือไททันที่ใหญ่ที่สุดมโหฬารคล้ายมนุษย์ แต่คือตัวยักษ์มากแต่ชอบกินคนเป็นอาหารส่วนให้เป็นคนแปลงร่างเป็นไททันสามารถต่อยไททันกลายเป็น สามารถต่อยไททันให้ตายได้ จบแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องออม หนูจะมาทำเพลง ชื่อว่าเหมาอุ้ยไม่ใช่ค่ะ ชื่อว่าหนึ่งคอพัก เดี๋ยวหนูจะลองให้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะมาเริ่มกันเลย อะไรนะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าใช้คันข้าใช้คันคนละนาข้าตดข้านาข้าตดมันขาดวนมันขาควาย เอาไม่เอาเลยอ่ะพี่โอมา